สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติมก็จะมาเล่นเกม easter obby นะคะนี่ ช่วงนี้เป็นช่วง easter พอดีเลย มาเริ่มกันเลย อันนี้ก็คือทำให้เราตาลายนะคะนี่โอ้โดด โดด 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 ขึ้นเหรอ อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือเกมนี้เราสามารถดูลูกศรได้นะคะ นี่ อ่ะ อันนี้ก็คือต้องกระโดดลงมานะคะ มีเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย เกือบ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  มา ก็คือเอาง่ายๆเอาสีฟ้านะคะ สีเหลืองไม่ได้ อ่ะ มา โอ้ว้าวว้าวว้าว อันนี้คือเราจะต้องขับรถใช่ไหมคะ โอ้ เจี๊ยบ มา อันนี้ก็คือต้องมีรูนะคะ ก็คือแต่ว่าเราแทบไม่ต้องกระโดดนะคะ ลงมาก็คือได้เลยนะคะ คือมันจะขึ้นเยอะไปหน่อยไหม โอ้พูดถึงก็มาเลย คือขึ้นแล้วก็ลงนะคะ ตอนกลางค่ะ ไม่ใช่อะไรกลัวตกเหว คือเราเดินช้าหรือมันไกลคะ โอ้ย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 ไม่ไม่ไม่ มา อันนี้คือมันก็หลอกตาเราให้มันตาลายนะคะ เราจะลองสีนี้นะคะ หัวหลุด ตกรอบสอง โอเค ต้องตรงกลางค่ะ แล้วเราจะไปยังไงอ๋อ ช้า โดดเองละ โอเค ลงได้ ไม่เป็นไร อันนี้คือเราเพิ่งกระโดดตึกไปเมื่อกี้นี้นะคะ มาต่อ คำถามนะคะ มันเป็น easter ยังไงนอกจาก เนี่ย พวกเนี้ย งั้นก็นอกจากไข่ยักษ์ตรงนู้น นะคะ คือว่าถ้าเดินเร็วกว่านี้มันก็จะดีหน่อยนึงนะ เราก็มาขึ้นตรงนี้ได้นะคะ ไม่ต้องกระโดดอะไรเลย เยี่ยม คือติมรู้สึกว่านี่เราเดินช้ามากเลยนะคะ เรา ว้ายเลเซอร์ คือกระจุยเลยนะคะ กระจุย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  คือทุกคนคิดว่ามันจะมี100ด่านหรือว่า50ด่านคะ แต่ติมคิดว่า50ด่านนะ ไม่รู้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้น เนี่ย เนี่ยอ๋อโดนขอบไม่ได้ค่ะ อันนี้เราก็แค่อยู่ฝั่งนี้ แต่เราจะต้องกระโดดเพราะว่ามันมีรู ว้าว เร็ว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 พักก่อน แบบนี้นะคะ ไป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  checkpoint คือมันไม่ให้เราใช้วิธีโกงนะคะ ฮ่าอย่าตกนะ โอเค ที่ติมคิดไว้50ด่านนะคะ คือผิด และติมก็คิดว่า100ด่านมันน่าจะไม่พอ มันอาจจะ60ด่านนะคะ หรือ65หรือ70ก็ไม่รู้โอเค เมื่อกี้นี้คืออะไรคะ ตกหลุมนะคะ คือเราก็จะไปทำให้มันตกหลุมเนาะเลเซอร์ โอ้ยตาไวแฮะ อันนี้คือการปีน โอ้ย เลเซอร์ อันนี้คือเรียกว่าด่านเลเซอร์ได้เลยหรือเปล่า วายคือเขายืนทำอะไรอยู่ไปแล้วนะ ไปไปอ่ะคือยังชั่วว้าอุ๊ยเลยมาติ่งเดียวเอง ดีนะ เกือบละ อันนี้คือเราใช้ทางลัดไม่ใช่ทางอ้อมนะคะ แต่จิมคิดว่าใช้ทางอ้อมดีกว่า โอเค มันก็เจอเลเซอร์เหมือนกันนะเนี่ย 60 มาสเปน ฉันไม่อยากได้อันนี้นะ อันที่จริง อึ๊บ โอเค อันนี้คือสิ่งอะไรคะ ว้าว อันนี้มันแล้วมันคืออะไร บัม บัมเดี๋ยวเราใช้ อู้ โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เราจะกระโดดไปอย่างนี้ ทำไมตรงนั้นมัน อะไรคือคูณสอง หายไปเลยอะ <laughs> ไม่คือตรงนั้นนะมันมีสีแดงทุกคน เราลองใช้สปีดดูนะคะเพื่อจะได้ <laughs> เลย อ้าว ไม่ถึง อ๋อ เราลืม100เย้ขอลอง50ใหม่นะ คือไม่ใช่อะไรเราจะไป checkpoint นะคะ ใครชื่อว่าอาจารย์ ถึงมา100ดีกว่านะ เอ๊ะ อ่ะมา หมุนวงล้อก่อน อึ๊บโอเค โอเค พอแล้วดีกว่า ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย